สาวๆแนะนำตัวกันสักนิดนึง
ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
bXd
เอมี่ค่ะ
ซันนี่ค่ะ
พริมมี่ค่ะ
มิวมิวค่ะ
ชาริค่ะ
เป็นไงบ้าง เตรียมตัวแค่ไหนกับงานวันนี้แล้วก็ หลายๆโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นตื่นเต้นไหมลูก
โห
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่น
ใช
มากๆเลยค่ะ
เต้นมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
่
ๆ ได้มาร่วมดูพี่ๆ แบบว่ามีโอกาสที่ดีๆ ในอนาคตเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจกับพี่ๆ มาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะตื่นเต้นแทนพี่ๆเขามากเลยค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกจริงว่าวงการเพลงมันไม่ได้มีขอบเขตอะไรเลยค่ะ
ฝึกเตรียมพร้อมแค่ไหนเพราะว่ารู้สึกว่า 4NOLOGUE กับ
LDH
LDH โปรเจกต์มันกำลังจะเกิดขึ้นเยอะมากเนาะทั้งเทศกาลดนตรีพวกเราเองก็น่าจะต้องเป็นเป็นหนึ่งใน
อืม
ศิลปินที่ขึ้น
หนึ่งในศิลปินที่จะต้องขึ้นเตรียมพร้อมกันแค่ไหน
อืม
โอ้ก็
จริงๆพวกเรา
ค่ะ
เราก็มีการเตรียมพร้อมซ้อมกันเรื่อยๆตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสำหรับงานนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นอีก
ใช่ค่ะ
step หนึ่งสำหรับพวกเราเลยเนาะเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สามารถช่วยยกยกระดับแบบอุตสาหกรรม
ใช่
T-pop ได้เลยก็พวกเราจะทำให้เต็มที่สำหรับโอกาสดีๆนี้ค่ะ
festival แรกที่จะได้เจอพวกเราก็คือสงกรานต์
ใช
ใช่ค่
่ค่ะ
ปีหน้าเซ็นทรัล
ะ
ใช
เวิลด์
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วลูก
เฮ้ยก็
อ่ะต้องต้องต้องรอติดตามเราเจอกันดีกว่า
รอเจอกันดีกว่า
ต้องมาเจอกันค่ะ
ฝึก ฝึกซ้อมกันแค่ไหนเพราะว่า energy สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้มากันหลายปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้
เตรียม
เต็มที่แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวยังไงกันบ้างดีกว่าแต่ละคน
ก็มีการฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นค่ะ แล้วก็แบบว่า มีหลาย ๆ อย่างเลยที่เราได้ฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ใช่
แบบการเตรียมตัวมันก็ต้องมากขึ้น เพราะว่าห่างหายกันไปนาน ปีนี้เราอยากให้เต็มที่ที่สุดมาเจอกับพวกเราค่ะ
ใช่
จะมาแนวไหนดีคะจะเป็นแบบใสๆหรือว่าดับร้อนไปเลย
เออ
อ่
อุ้ย
ถ้าอยากรู้ต้องมาดูพวกเราดี
า
ใช่
กว่าว่าจะมาเวไหน
ใช่
ได้
ยังบอกไม่ได้
แล้วแล้วตื่นเต้นไหมกับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเวทีใหญ่ stage stage แรกเลยปะ กับกับเทศกาลที่กำลังจะเกิดขึ้นสงกรานต์
ค่ะเป็น
ถ้าสำหรับเทศกาล
เป็น
สงกรานต์ใช่เป็นปี
สงกรานต์เป็นแบบ
ใช่ครั้ง
แรกเลย
ครั้งแรก
แรกของพวกเราเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
เนาะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเรามากๆค่ะ ขอบคุณทุกทุกโอกาสจริง
ขอบคุณนะคะ
ๆ เพราะว่าทุกๆเวทีที่ได้ขึ้นมาก็คือโอ้โห พี่ๆทุกคนให้โอกาสพวกเรามากๆได้แสดงแล้วก็ได้ปล่อยเพลง
ใช่
Just Dance ที่แบบได้ทุกคนมาดูพวกเราใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่
สิ่งที่ได้รับทุกสิ่งที่ได้รับทุกครั้งหลังจากที่เราขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันคืออะไรอะครับ
มีโอกาส อืมสิ่งที่ได้รับเหรอคะก็ feedback ดีๆจากทุกๆคนแล้วก็ความสุขค่ะ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่เราจะนำไปปรับปรุงในอนาคตเนอะที่ว่าแบบว่าอุ้ยจะทำยังไงให้ stage ต่อไปมันดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนมา enjoy กับพวกเรามากขึ้น
อ่า
ใช่
สำหรับ stage แรกคาดหวังกับแฟนๆยังไงบ้างบอกบอกพวกเขาสิว่าจะต้องเตรียมยังไงเตรียมตัวยังไงมาเจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ย
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังให้แบบคนมาแบบชอบเราแต่เราเนี่ยอยากมอบความสุขให้กับทุกคนมากกว่าค่ะ
ใช
แล้วก็อยากอยากมอบพลังงานดีๆให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ
่ ค่ะเตรียมตัวมาเต้นกับพวกเราดีกว่าหรือว่า
ใช่
ใช่
เตรียมตัวมา Just Dance กับพวกเราใช่
จอย
ต้องฝึกจัดแจนมาเต้นให้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ยากค่ะ มี challenge TikTok ด้วย
เออ
ได้ขึ้นหลาย stage แล้วความฝันหรือว่าความตั้งใจของเราในการเป็นศิลปินเองมันมันทำให้เราเปลี่ยนไปไหมครับทำให้กว้างขึ้นด้วยไหมคะ
ชัดเจนขึ้นไหม
ก็สำหรับพวกเราก็คือยิ่งพอได้ขึ้น
จริง
stage มากขึ้นได้เจอคนมากขึ้นก็ยิ่งแบบทำให้เราแบบ fulfill หัวใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะแบบ
อืม อืม
อยากทำให้ทุกๆ stage มันดีมากขึ้นสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบพวกเราแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆเหมือนกันค่ะ
ได้
มันมี festival หรือว่า stage ที่แบบว่าในฝันไหมคะรู้สึกว่าอยากจะลองสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยจริงๆอยากขึ้นทุกเวทีเลยค่ะพวกเรา bXd ขอทุก stage เลยก็ได้นะคะ
อืม ได้ค่ะ
เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
แต่อย่างน้อยทุกทุกอีเวนต์ของ 4NOLOGUE จะได้จะต้องได้ขึ้น
เจอเราแน่นอนค่ะ
ใช่
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
<laughs> เจอเราแน่นอน
แล้วมีหลายด้วยปีนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เอ้ยตอนนี้เราก็เตรียมตัวสำหรับของ
อืม ใช่
Music
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
Festival สองพันยี่สิบสี่
ใช่
นะคะ ก็คือจริงๆ เราก็มีน้องเล็กพูดได้อยู่บ้างแล้วญี่ปุ่น
อ่าไหนลองไหนลอง
สักเล็กน้อยสักเล็กน้อย
อ่า
สักประโยค
นิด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 ได้ค่ะこんにちは皆さんお名前はエミです。よろしくお願いし
ค่ะ อ่า
ย
ます。
อ้า
า
ว
ก็
สาวญี่ปุ่นของพวกเรา
แนะนำสั้นๆแนะนำตัวเอง
ค่ะ
อุ๊ย
ได้นิดนึงได้นิดนึงค่ะ
ต้องสอนนะคะ
ได้เพื่อนๆเรียนเองดีกว่า
อ่ะฝากฝากฝากเนื้อฝากตัวแล้วฝากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเราด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะก็ฝากพวกเรา bXd ด้วยนะคะ เพิ่งปล่อยซิงเกิล Just Dance ไปสามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ bXd Born Never Die ค่ะ
ใช่แล้วก็อีเวนต์ต่อๆไปมีแน่นอนค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ก็คือจะมีที่ประกาศไปแล้วรอติดตามทาง
อีเวนต์
Official ของเราได้เลยว่าจะมีอะไรมาเรื่อยๆมีแน่นอนค่ะคอนเทนต์ต่างๆอีเวนต์ต่างๆมีแน่นอนค่ะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวยๆลูก
ขอบคุณมากค่ะ